สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเลขเด่นล่างนะครับ จะมี 2 สูตรนะครับ จะมีสูตรเก่าที่ใช้อยู่ แล้วก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรใหม่ที่ไปหามานะครับ เป็นของอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็จับมาประกบกันนะครับ ก็มาลองดูครับว่าจะประกบกันเข้าหรือเปล่าครับงวดนี้ <coughs> มาครับ มาดูครับ <coughs> สูตรแรกนะครับ เราจะใช้เลข 10 บน 1 ครั้ง 10 ล่าง เอ้ย 10 ล่าง 1 ครั้ง หน่วยล่าง 4 ครั้ง แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่ 1 1 ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง แล้วก็บวก 7 คงที่นะครับ นะครับ สูตรนี้จะได้เลยครับ มาดูครับ 0 ครับ บวก 9 ก็ได้ 9 นะครับ 9 อันนี้ 4 ครั้งเนี่ย 5 ครั้ง 9 5 45 นะครับ ได้เลข 5 5 มาบวก 8 ได้ 13 ได้เลข 3 นะครับ 3 มาบวก 4 ได้ 7 นะครับ 7 มาบวก 5 ได้ 2 ครับ 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 7 ได้ 13 ครับ ตัวแรกเลข 3 นะครับ 3 บวกเพิ่ม 1 แต้มนะครับ ได้เลข 4 ครับ มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรนี้ที่งวดก่อนใช้อยู่นะครับ เอาเลขหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่ 2 นะครับ ดึงมาเลย ได้เลข 4 นะครับ 4 ลดลง 1 แต้มครับ ได้เลข 3 ลดลง 1 แต้มครับ ได้เลข 2 ครับ ได้ 4 2 3 นะครับ ผลรางวัลล่างครับ ออก 4 3 นะครับ ก็เข้านะครับ บอกไว้ก่อนว่างวดสูตรนี้มันไม่ได้ 100% นะครับ บางงวดเป็นแค่ตัวชนครับ บางงวดก็จะประกบเข้านะครับ ไม่มีอะไร 100% นะครับ งวดต่อมาครับ 3 บวกกัน 4 ครั้ง 3 4 12 2 บวก 4 ได้ 6 นะครับ 6 บวก 0 ได้ 6 6 บวก 3 2 ครั้ง ก็ได้ 6 เป็น 12 2 บวก 5 ได้ 7 7 บวก 8 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 5 ก็ลงท้ายด้วยเลข 3 ครับ 3 บวก 7 คงที่ได้ 0 ครับ 0 กับ 1 ครับ งวดนี้ผิดนะครับ ไม่เข้ารู้สึกว่าศูนย์นี้ไปเข้าบนครับ ออก 603 มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ เลขหน้าครั้งที่สองครับ เลขศูนย์ครับ ยกมาเลย 0ลดลง 1แต้มครับ ได้เลข 9 ลดลง 1แต้มครับ ได้เลข 8 ครับ สูตรนี้จะเข้าที่เลข 9 นะครับรางวัลออก 79 นะครับ สูตรนี้ผิด <coughs> สูตรนี้เข้าอยู่ครับ เห็นไหมครับ มันไม่เสมอไปครับ ไม่100% <coughs> แล้วก็งวดต่อมาครับ 9 บวกกัน 3 ครั้ง 4 ครั้ง 9 3 27 9 4 36 6 บวก 7 ได้ 3 3 บวก 9 ได้ 12 2 มาบวก 8 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 8 ได้ 11 ได้ 1 ครับ 1 บวก 7 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 ได้ 1 บวก 7 คงที่ได้ 8 นะครับ ก็ได้ 8 กับ 9 ครับ อีกสูตรหนึ่งครับ เลขหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 2 ครับ ดึงมาเลยครับ 0 0 ครับ ลดลง 1 แต้มก็ได้ 9 ลดลง 1 แต้มก็ได้ 8 นะครับ <coughs> ผลรางวัลงวดนี้ออก 78 นะครับ ก็มาที่ตัวชนนี่เฉยครับ เห็นไหมครับว่าบางงวดมันชนกัน วันนี้ชนที่ 8 กับ 9 ครับ มาเลข 8 ครับ แล้วก็งวดต่อมาครับ <coughs> 8 3 24 8 4 32 2บวก7ได้ 9 9บวก 5 ได้ 14 4 มาบวก 0 ก็ได้ 4 4 มาบวก 7 ได้ 11 1 มาบวก 9 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 9 ได้ 12 2 บวก 7 คงที่ได้ 9 นะครับ ได้ 9 กับ 0 อีกส่วนหนึ่งครับ หลักหน่วยล่างครับ เลข 9 ยกมาเลย ก็ได้ 9 8 7 นะครับ <coughs> ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออก 90 ครับ ก็เข้านะครับ จับอันนี้ชนที่ 9 นะครับ ประกบชุดเข้านะครับ 90 <coughs> มาดูงวดต่อมาครับ 9บวก0นะ0บวกกัน 4 ครั้งก็ได้0นะครับก็ได้9บวก1ก็ได้0อีก แล้วก็8บวกกัน2ครั้งได้16นะครับ0บวก6ก็ได้6นะครับ6มาบวก5ก็ได้11ครับ เลข1ครับ1บวก5ก็ได้6ครับ6มาบวก9ได้15ครับ5มาบวก7ได้12 2บวก7คงที่ได้9ครับ วันนี้ก็ได้9กับ0ครับ <coughs> แล้วก็ หน่วยเลขท้ายครั้งที่2ครับได้9ครับ ก็มาตั้ง9 8 7ครับ วันนี้ก็ชนกันที่9นะครับ ผลมันออก79นะครับจับประกบชุดเข้านะครับ วันนี้ ชน9 9มาครับ ออก79นะครับ <coughs> งวดล่าสุดนี้ครับ9 3 27 9 4 3 6 6 6บวก7ได้13 3มาบวก7ได้0นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้4 4บวก1เป็น5 5บวก5ได้0ครับ แล้วก็0บวก2ได้2 2บวก0ก็ได้2 2บวก7คงที่นะครับ ก็ได้เลข9แล้วครับ9กับ0นะครับ <coughs> ในเลขล่างเนี่ย หลายงวดนะครับที่เห็นออก79มี7กับ9ที่มาตลอดนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2ครับเป็นเลข7นะครับ7อีกแล้ว เราก็จะได้7 6 5นะครับลดแต้มลงไปนะครับ <coughs> ไม่ชนนะครับไม่ชนนี่จับประกบชุดนะครับ ก็จะได้ที่97 96 95 07 06 05นะครับ ในวันที่ 2/05/67 นะครับ มาครับ มันมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่า ก็พยายามจะหาสูตรที่มันคิดว่าประกบชุดกันเข้านะครับ <coughs> ดูแล้วมันน่าจะมาได้ครับงวดนี้ ต้องใช้คำว่าน่าจะมานะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ ถ้ารู้ก็รวยไปแล้วครับ <laughs> นี่นะครับ ก็เลขของผมนี่สองงวดที่หลุดไป เลขบนมาลงล่างทั้งสองงวดเลยครับ งวดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปครับ การลงทุนคือการเสี่ยงนะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ